ครับกันนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน
ใช่ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ
ได้ได้
นี่แหละเอาผู้ขาย
แล้วอันนี้ซับแป๊ดอันนี้
นี่
ครับ
นี่แหละครับ
ครับ
ร้อยยี่สิบหก
ครับผม
เอาเศร้าหก
ครับผมครับผมเป็นยังครับครู
ว่าแบ่งระยะเวลาตอนบ่ายไม่ได้สิบ
ผมผมบัดอันนี้นะผมไปเบิ่งแล้วมันขึ้นภูนะครับโอเคครับปูปูไว้ครับปู ครับผมครับผม
หลวงตาบอกว่าเพิ่ม
ครับผม
เพิ่มนะครับ
ตัวนี้เดียวอ่ะขึ้นด้วย
พี่พี่โมไซค์เลย
ขยับเข้ามาที่ขาวครับ
อุ้ย สาธุสาธุครับผม
อันนี้เอาไป
ครับ
บังบัง
เฮ้ย ไหนอ่ะ เออแน่นอนอ่ะเดินนี่หยุดนะหยุดนะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวจะให้พวกพยาบาลดูไว้นะห้ามให้
สาธุสาธุครับ บ้านป่าปุ๊นะครับ บ้านป่าปุ๊ ครับก็จุดเมื่อกี้นะครับหลวงตาท่านบอกว่า เพิ่มไปอีกสักนิดนึงนะครับ ก็จะขึ้นเขาแล้วนะครับ ลงเขาขึ้นเขา
ไม่ใช่ทีมไทยแลนด์นะ ไม่ใช่ทีมไทยแลนด์ เบอร์เก้า ห้วยน้ำอุ่น น่ะ ห้วยน้ำอุ่น ผมน่าจะลองไปก่อน พี่ลงไปก่อน พี่
แม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอนเหลืออยู่ยี่สิบแปดกิโลครับ
เจ็บขา
ปางมะผ้าเหลืออยู่เก้าสิบสี่กิโล
เด็กเจ็บ
อ่าตอนนี้ก็หลวงตากำลังจะข้ามห้วยน้ำอุ่นครับ
แข่งบอลได้ที่สาม
ห้วยน้ำอุ่น
เตะบอล
นะครับจุดนี้เป็นห้วยน้ำอุ่น ถ้าเราหนาวเราก็ต้องมาอาบน้ำที่นี่ครับห้วยน้ำอุ่น
กลับไปเทรนนิ่งเลย
ตอนนี้ก็ออกจากหมู่บ้านไปก็จะขึ้นเขาแล้วนะครับ
วันก็ปั่นจักรยานแล้วก็จะลง
ออกจากหมู่บ้านก็จะขึ้นเขาครับยายทำให้ท่านทุกคน
มันเสียแรง แต่น้อยยากก็ไม่ได้เจ็บเข่า เราเจ็บเข่า ยาก ยากเก็บแรงไว้ก่อน ยาก เก็บแรงไว้
ตอนนี้ขึ้นเขานะครับได้ทำ ขึ้นเขาหลวงตาท่านจะพักช่วง บนเขานู่นนะครับ อร่อยไหมตัวเล็ก
ไม่ไหว
ฮะ
มันหิวน้ำก็เลยไปขอน้ำเขา
หิวหิวน้ำแล้ว
แต่ไอเนี้ย
ฮะ
มองคนที่กินน้ำไป
อ๋อ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีขณะนี้ขึ้นเขานะครับยังไม่ถึงที่พักเที่ยงนะครับ เหลืออีกไม่ไกลแล้ว นะครับ ก็ เหลืออยู่ยี่สิบกิโลเนี่ยก็จะถึง ตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ ตัวเล็กบอกว่าขึ้นป หก แล้วก็จะบวชแล้ว นะครับ ตอนนี้ปไหนแล้วครับ
ตอนนี้ป สี่
ป สี่อ๋อ
ป ห้า
นี่ป ห้าพี่กับน้องนะครับพี่ป ห้าน้องป สี่ บอกว่าเดี๋ยวขึ้นป หกจะบวชว่างั้นนะครับ อ่าเหลืออีกสองปีครับ